สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บูมโกโก้พลัส โกโก้ลดน้ำหนัก ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล นี่นะครับ กล่องใหญ่นี้ครับ มีซองเล่นทั้งหมด สิบ ซอง แต่ละซองน้ำหนัก สิบห้ากรัมนะครับ ซื้อมาในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากตัวแทนขายบริษัท The Icon Group จำกัดโดยตรงเลยนะครับ ส่วนประกอบภายในซอง ผงโกโก้ ผงโปรตีนข้าว ผงนม สารสกัดจากส้มแขก สารสกัดจากถั่วขาว สารสกัดจากกระบองเพชร สารสกัดจากเมล็ดกาแฟไม่คั่ว แอลคาร์นิทีน แอลทาเทต ดูส่วนประกอบเพิ่มเติมใต้คลิปนะครับผลิตโดยบริษัท The Icon Group จำกัด เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร โกโก้แบบนี้นะครับ ชงง่ายๆนะครับ ชงในน้ำเย็นหรือน้ำร้อนก็ได้นะครับ แต่วันนี้เราจะชงให้ดูในน้ำร้อนนะครับ บูมโกโก้หนึ่งซอง สิบห้ากรัมนะครับน้ำร้อนไปจัดๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร วิธีทานนะครับ ชงดื่มวันละหนึ่งซอง หลังอาหารทันที ดื่มน้ำตาม หนึ่งถึงสอง แก้วด้วยนะครับ ประโยชน์และข้อดีของบูมโกโก้พลัส ช่วยลดอาการอยากอาหารและลดความอ้วน ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด ช่วยชะลอวัยทำให้ดูอ่อนเยาว์ ใช้ดื่มเป็นอาหารว่างก่อนหรือหลังออกกำลังกาย หรือใช้ดื่มเป็นอาหารว่างแทนเครื่องดื่มหวานๆนะครับ ข้อควรระวัง เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน บูมโกโก้พลัส อร่อยดีมีประโยชน์ ช่วยลดน้ำหนัก คุมหิว คุมโหย เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ